หลายวันต่อมาข่าวคราวจากโรงไม้ที่หมื่นดูแลอยู่ก็ถูกส่งมาถึงบ้านใหญ่ คนงานหน้าตาตื่นบอกว่าเชือกที่รัดกองไม้ในโกดังถูกใครบางคนลอบตัดทิ้ง ไม้แปรรูปที่เรียงไว้อย่างเป็นระเบียบ หล่นกระจัดกระจายราวกับใครจงใจสร้างเรื่อง เหตุการณ์ครั้งนี้มิใช่เพียงความเสียหายทางทรัพย์สิน หากยังสอกเขาว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีคิดปองร้าย ตามกำหนดแล้ววันนี้หมื่นต้องเป็นคนไปตรวจโกดังด้วยตนเอง แต่เคราะห์ยังดีหรืออาจเรียกว่าบุญของเขาเพราะเจ้าตัวกำลังป่วยอยู่บนเตียงในบ้านห่มผ้าแน่นละเมอไอเบาๆให้คนทั้งบ้านได้ยิน แท้จริงแล้วอาการไข้เมื่อวันก่อนนั้นทุเลาลงไปแล้ว หากแต่หมื่นยังแกล้งป่วยต่อเพราะมีแผนในใจเขาหวังจะใช้โอกาสนี้อ้อนเมียรัก เพื่อให้เธอใจอ่อนและยอมถอยจากคำฟ้องหย่าที่เตรียมไว้แล้ว เมื่อไปไม่ได้หมื่นจึงมอบหมายให้คุณสมบูรณ์เลขาคนสนิทของตนเป็นผู้ไปแทน แต่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน สมบูรณ์กลับมาพร้อมแผลถลอก และต้องนอนพักที่โรงพยาบาลเขาเล่าว่าหนีออกจากโกดังมาได้อย่างหวุดหวิด หากช้ากว่านั้นเพียงนิดอาจไม่รอดกลับมาบอกเล่าเรื่องราว ไม่รู้ข่าวก็ตระหนกในใจโผล่หางมาแล้วสิ ดีทำเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ยังไงก็ต้องทิ้งหลักฐานไว้เธอจะได้ถือโอกาสนี้กำจัดเสียให้สิ้นซาก เธอสั่งให้ลูกน้องเร่งสืบหาคนร้ายในทันที พร้อมประสานงานกับสถานีตำรวจให้ร่วมมือกันอย่างจริงจัง เธอไม่ลังเลที่จะควักเงินทุนส่วนตัวออกมาจ้างสายข่าว และคนในพื้นที่ให้ช่วยสะกดรอยทั้งยังเร่งกดดันให้ตำรวจเคลื่อนไหวโดยเร็วที่สุด ด้านหมื่นที่แซงนอนซมอยู่ที่บ้าน กลับได้โอกาสเปลี่ยนบทบาทจากผู้ป่วยกลายเป็นสามีขี้อ้อน เขาเรียกหาเมียแทบทุกชั่วโมงกระแอมทีปวดหัวทีแล้วก็อดครวญคล้ายคนไร้เรี่ยวแรง ไหม ช่วยจับมือหน่อยได้ไหม มันหนาวในอกแปลกๆเหมือนจะขาดใจ หญิงสาวที่เคยใจแข็งพอเห็นท่าทางอ่อนระโหยของเขาก็ยอมลดกรอบลงนิดหน่อย เธอคิดว่าเขาคงฝืนร่างกายทำงานให้ครบตามรอบสะสมจริงๆตามที่สัญญาไว้ก่อนหน้า อย่างไรการที่เขาเอาแต่ใจไม่ไปทำงาน ก็ส่งเสริมแผนรวบแหจับปลาของเธอ แม้จะรู้ว่าเขาแกล้งป่วยแต่ไหมก็ทำเป็นรู้ไม่ทัน แต่เพียงไม่นานหมื่นก็ได้ใจ จากลูกแมวป่วยกลายร่างเป็นเสือหิวในคราบสามีอีกครั้ง เขาค่อยๆรุกเร้าเมียอย่างนุ่มนวลกระซิบถ้อยคำรักคล้ายวันฮันนีมูน แม้ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์เขาก็ยังไม่ลดละความพยายาม เรื่องในห้องหับอาจไม่ถึงกับรุนแรง แต่เรื่องข้างนอกนั้นหมื่นไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือเลยสักครั้ง เหนื่อยก็บอกนะ แต่ขอกอดไว้ก่อน เขาพูดเบาๆพลางซุกหน้าแนบไหล่เธออย่างรู้ทัน ไหมถอนหายใจยาวไม่พูดอะไรอีกเพราะรู้ว่ายิ่งพูดยิ่งเข้าทางเขา เย็นวันนั้นท้องฟ้าเหนือเชียงใหม่คลุมด้วยเมฆหม่นหมอกบางโรยตัวเหนือยอดดอยเหมือนสัญญาณลางร้ายบางอย่าง ไหมคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเธอควรจะไปดูแลฝั่งคุณนายเอื้องระยาด้วย ในเมื่อฝ่ายนั้นลงมือกับหมื่นแล้วคิดว่าก็คงไม่พลาดทางฝ่ายแม่ผัวเธอแน่ ไหมเดินทางไปเยี่ยมแม่ผัว คุณนายเอื้องระยะ ถึงเรือนใหญ่ที่ยังคงเคร่งขรึมเหมือนวันเก่า แม่คะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งออกไปไหนคนเดียวนะคะ ถ้าไม่จำเป็น น้ำเสียงของไหมแม้นจะอ่อนหวานแต่แววตานั้นกลับฉายความเคร่งเครียดอย่างไม่อาจปิดบัง คุณนายเอื้องระยะเงยหน้าขึ้นจากพัดใบตาลในมือ มองลูกสะใภ้อย่างแปลกใจ หมายความว่ายังไงจะทำท่าทางลึกลับชอบกลไหมสงสัยว่ามีคนคิดปองร้ายแม่ค่ะคำพูดนั้นทำให้คุณนายชะงัก ไหมไม่รอให้ถามต่อเธอเล่าเหตุการณ์ที่โรงไม้ที่เลขาของหมื่นเกือบถูกทำร้ายหากหนีออกมาไม่ทันเหตุการณ์นั้นทำให้เธอเริ่มระแวงว่ามันอาจเกี่ยวข้องกัน ก่อนจะออกไปไหนแม่ต้องให้คนตรวจรถก่อนทุกครั้งนะคะเช็คเบรกให้ดีอย่าไว้ใจใครง่ายๆโดยเฉพาะช่วงนี้ไหมเตือนตรงจุดเพราะในพล็อตเรื่องเดิมแม่ผัวเธอเสียชีวิตจากสาเหตุเบรกรถไม่ทำงาน คุณนายเอื้องระยะแม้จะแข็งแกร่งเพียงใดแต่พอได้ฟังลูกสะใภ้พูดเต็มไปด้วยความหวังดีและมีเหตุมีผลนางก็พยักหน้าเบาๆโอเคแม่จะระวัง แต่โชคร้ายมักไม่รอเวลาให้ตั้งตัวคืนนั้นเองเสียงกรีดร้องสะท้านเรือนใหญ่ดังขึ้นกลางดึก สาวใช้คนหนึ่งในเรือนวิ่งหน้าตาตื่นไปแจ้งข่าวให้ไหมว่า คุณนายตกบันไดเจ้าไหมรีบรุดออกจากเรือนตัวเองแทบไม่ทันรองเท้าส้นเตี้ยแทบหลุดจากเท้าขณะวิ่งขึ้นเรือนใหญ่ไปดูอาการแม่ผัว โชคดีที่คุณนายเอื้องระยะยังพอมีสติคว้าราวบันไดไว้ได้ทันก่อนจะกลิ้งตกไปทั้งตัวร่างของท่านมีแผลถลอกเต็มแขนขาเสื้อผ้าเปื้อนฝุ่นแต่ยังไม่ถึงขั้นอาการสาหัส ใครทำแม่ไหมถามเสียงเข้มในใจเดือดพล่านคนในบ้านเงียบกริบไม่กล้าสบตามีเพียงแม่อิ่มหัวหน้าคนใช้ที่ค่อยๆยกนิ้วชี้ไปยังสาวคนรับใช้คนหนึ่ง หญิงสาวหน้าตาพอใช้ผิวคล้ำแดงนวลแบบชาวเหนือผู้ต่ำต้อย แม่นั่นเจ้านางแป้นมันลักเล่นกับของพ่อเลี้ยงแสนคำพอได้ยินไหมนึกอยากจะเอาเลือดหัวพ่อผัวออกเสียให้รู้แล้วรู้รอดอันนั้นก็กินไม่เลือกจริงๆคลำแล้วไม่มีหางก็จับมาซัดหมดต่อไปต้องคุยกันให้จริงจังภายในครอบครัวเสียแล้ว ไหมไม่รอช้ารีบสั่งให้คนไปตามหมื่นและขอให้เขาเค้นถามนางแป้นให้รู้ความก่อนจะส่งตัวให้ตำรวจ เรื่องนี้ต้องมีอะไรมากกว่าที่เห็นแน่ๆไหมพูดกับสามีพลางมองนางแป้นที่ก้มหน้านิ่งไม่หลั่งน้ำตาแม้แต่หยดเดียวหมื่นจึงสั่งให้คนพาแป้นเข้าห้องไปสอบถาม ผ่านไปไม่นานความจริงก็ถูกเปิดออกมาราวกับเงื่อนผ้าเปื้อนเลือดที่คลี่ออกทีละชั้น นางแป้นสารภาพเสียงสั่นว่าข้าท้องเจ้าแต่คุณนายเอื้องระยะท่านไม่พอใจข้าได้กินยาที่ท่านให้มาแล้วเลือดก็ออกลูกของข้าไปแล้วเจ้า เสียงสะอื้นปะปนกับความเครียดแค้นเสียงของคนต่ำสักที่รู้สึกว่าตนไม่มีทางเลือก ไหมที่ได้ยินดังนั้นก็ถึงกับนิ่งไปครู่หนึ่งใจหนึ่งสงสารอีกใจหนึ่งกลับรู้สึกว่า เรื่องนี้ยังไม่สิ้นกลิ่นลับว่าอย่างไรนะเธอว่าเธอท้องไหมถามย้ำเสียงเย็นจัดปลายตามองนางแป้นอย่างไม่เชื่อหูพักก่อนใครจะไม่รู้บ้างว่าพ่อเลี้ยงแสนคำมีปัญหาที่ต่อมลูกหมากเขาเคยผ่าตัดมาตอนที่ตาหมื่นเกิดใหม่ๆทำการผลิตน้ำเชื้อมีปัญหาเขามีลูกอีกไม่ได้ แล้วคิดจะโยนความผิดให้แม่ผัวฉันเพียงเพราะแท้งลูกที่ไม่รู้ว่าเกิดจากใคร โอ้โหผู้หญิงโบราณนี่ทำไมมันกล้าหาญจังตรรกะวิบัติมาก คำตอบของแป้นทำให้ทั้งเรือนถึงกับเงียบงันพ่อเลี้ยงแสนคำเขาเป็นมันเขาทำให้ใครท้องไม่ได้หรอกสิ้นเสียงของคุณนายเอื้องระยะที่เอ่ยออกมาอย่างอ่อนนอกอ่อนใจนั้นราวกับฟ้าผ่าลงกลางเรือน ไหมยืนนิ่งหันไปมองหมื่นอย่างไม่รู้จะทำอย่างไรแต่คุณนายเอื้องระยะที่ดูเหมือนจะระงับอารมณ์และนำตัวเองเข้าสู่เหตุผลเร็วกว่าใครเอ่ยถามนางแป้นว่า แล้วถ้าไม่ใช่พ่อเลี้ยง ลูกในท้องเธอเป็นของใคร นางแป้นสบตาคุณนายอย่างแน่วแน่เสียงเธอสั่นแต่ชัดเจนว่าเธอไม่มีใครอื่นนอกจากพ่อเลี้ยง และหมอก็บอกเองว่าเธอท้อง ข้าไปหาหมอามาแล้วเจ้า ไปกับคุณนวลจันทร์หมอยืนยันว่าข้าท้องแน่ๆถ้าไม่เชื่อถามคุณนวลจันทร์ได้เลย คำสารภาพของแป้นทำเอาไม้ถึงกับพูดไม่ออก นวลจันทร์นางคนนั้นอีกแล้วหญิงผู้มาพร้อมหน้าตาอ่อนโยนวาจาหวานหูเหมือนน้ำผึ้งกลั่นจากรังแต่กลับวางหมากได้แม่นยำยิ่งกว่าหมากรุกหลวง โอ้ย นวลจันทร์เธอนี่มัน ไหมกัดฟันในใจพลางสูดลมหายใจเข้าลึกอดนับถือเจ้าหล่อนขึ้นมาไม่ได้เธอจะเก่งไปถึงไหน วางแผนซ้อนแผนได้ล้ำลึกยิ่งกว่าคนเขียนบทละครหลังข่าว แล้วทำไมสมองที่เฉียบแหลมขนาดนั้น ถึงไม่คิดใช้มันไปทำเรื่องดีเรื่องดีบ้าง เรื่องราวในเรือนใหญ่เริ่มแผ่ขยายเป็นดั่งใยแมงมุม ยิ่งสาวก็ยิ่งซับซ้อนยิ่งลึกยิ่งเหนียวหนืดจนในที่สุด ตำรวจต้องเข้ามาแทรกแซง ด้วยแรงผลักดันอย่างเงียบๆแต่หนักแน่นของหมื่นและคำสั่งตรงจากพ่อเลี้ยงแสนคำผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองเหนือ เจ้าหน้าที่สอบสวนเริ่มงานด้วยความระแวดระวัง เพราะเรื่องนี้มิใช่เพียงอุบัติเหตุในบ้านผู้ดี แต่มันคือศึกภายในที่มีเดิมพันด้วย มรดก และศักดิ์ศรี ผลการสอบสวนจึงปรากฏออกมาละเอียดยิบ ราวกับชำแหละหัวใจของบ้านทั้งหลัง เริ่มจากนายนพคุณและคุณนวลจันทร์อดีตสามีภรรยาที่แม้จะหย่ากันไปแล้ว หากแต่ยังลอบมีสัมพันธ์ลับในเงามืด โดยเฉพาะในช่วงที่นพคุณขึ้นมาอยู่เชียงใหม่ และที่สำคัญ นายตะวันที่ใครๆเชื่อว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อเลี้ยงแสนคำ กลับกลายเป็นความลวง เมื่อตำรวจนำผลตรวจเวลากำเนิดของตะวันมาเทียบกับรายงานจากโรงพยาบาลที่พ่อเลี้ยงเคยเข้ารับการตรวจรักษาช่วงระยะเวลาที่เริ่มมีปัญหากับต่อมลูกหมากอย่างละเอียด ผลคือ ช่วงเวลาที่ตะวันถูกปฏิสนธิพ่อเลี้ยงแสนคำไม่มีน้ำยาเสียแล้ว ไข่ฝ่อไปเรียบร้อย เสียงฮือฮาในเรือนดังขึ้นจนเงียบลงไม่ทันไหม แม้จะรู้อยู่แล้ว ยังอดจะยกนิ้วให้การสอบสวนของคุณตำรวจไม่ได้ พ่อเลี้ยงแสนคำที่เคยปกป้องนวลจันทร์ราวดวงใจ ถึงกับต้องเปลี่ยนสีหน้าเขาเป็นชายเก่ายึดมั่นในศักดิ์ศรีและชื่อเสียงยิ่งกว่าสิ่งใด และครั้งนี้ เขาเป็นผู้พานวลจันทร์ไปส่งมือตำรวจด้วยตัวเอง ไม่มีแม้แต่คำลา ฉันให้เธอได้หมดทุกอย่างยกเว้นสถานะเมียหลวง แล้วเธอทำกับฉันเช่นนี้หรือ เขาพูดเพียงเท่านั้นก่อนหันหลังเดินออกจากโรงพัก ด้านนายนพคุณ สามีเก่าผู้ตกอับก็ไม่รอดพ้นเงื้อมมือของเจ้าหน้าที่เช่นกัน ตอนแรกเขาพยายามปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่เมื่อฝ่ายสอบสวนบีบเข้ามาทุกทาง สุดท้ายก็ยอมรับสารภาพเสียงสั่น เขาติดหนี้พนันจำนวนมหาศาล ในตอนแรกนวลจันทร์แอบนำเงินของพ่อเลี้ยงมาให้ใช้จ่ายดอกเบี้ย พร้อมหวังจะใช้บ้านหลังใหม่ ที่พ่อเลี้ยงสัญญาจะสร้างให้มาเร่งขายเพื่อนำไปปลดหนี้ให้ชายที่เธอยังหลงรัก แต่นพคุณไม่ได้หยุด เขายักยอกเงินบริษัทที่กรุงเทพจนบริษัทเตรียมฟ้องคดีอาญา เขาจึงเสนอแผนสุดท้ายให้แก่คุณนวลจันทร์ แผนที่ทั้งเลวร้ายและโหดเหี้ยมยิ่งกว่าอะไรที่ผ่านมา ฮุบสมบัติของพ่อเลี้ยงแสนคำด้วยการสร้างภาพให้ตะวันเป็นลูกชายแท้ๆและกำจัดหมื่นกับคุณนายเอื้องระยาให้พ้นทาง ผลคือ ทั้งนวลจันทร์และนพคุณต้องถูกนำตัวขึ้นศาล แต่ตะวันรอด เพราะไร้หลักฐานมัดแน่นะว่าเกี่ยวข้องในแผนการ แม้จะนั่งฟังอยู่ข้างมารดาขณะคุยโทรศัพท์กับนพคุณก็ตาม เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่อาจตั้งข้อหาแก่เขาได้ ไหมที่ยืนฟังคำตัดสินถึงกับกำหมัดแน่น ริมฝีปากเม้มจนเขาได้แต่คิดในใจว่า อะไรกันคะ จะเหลือไว้ทำไมกัน หลังคดีความที่สั่นคลอนเรือนใหญ่คลี่คลายลงอย่างราบรื่น ความเงียบสงบก็กลับมาเยือนในที่สุด รำพึงและตะวันเก็บข้าวของกลับกรุงเทพไปแล้ว แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสรุปชัดว่า ทั้งสองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุพยายามฆ่า แต่พ่อเลี้ยงแสนคำ ใช่ว่าจะโง่เขลาเบาปัญญา เขาจะเอางูเห่ามาเลี้ยงในเรือนอีกทำไม เกือบเสียลูกเสียเมียไปเพราะความไว้ใจผิดคอนอ ก็ควรจะเรียนรู้เสียที ไหมที่รู้เรื่องจากปากหมื่นนึกค่อนขอดพ่อสามีในใจ หากไม่ติดว่าช่วงนี้เขาทำตัวดี เธอคงได้ยุให้แม่สามีอย่าร้างให้รู้แล้วรู้รอด เพราะด้วยเหตุนี้ตะวันจึงถูกกันออกไปจากชีวิตพ่อเลี้ยงและครอบครัวของไหมโดยสิ้นเชิง สถานการณ์ภายในบ้านใหญ่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พ่อเลี้ยงแสนคำประกาศเลิกรากับบรรดาเมียน้อยทั้งหลาย โดยมอบเงินก้อนให้แต่ละนางไปตั้งเนื้อตั้งตัว ชีวิตที่เคยขุ่นมัวกลับเริ่มปลอดโปร่งคุณนายเอื้องระยะ แม่ผัวผู้เคร่งขรึม กลับกลายเป็นคนอารมณ์ดีขึ้นอย่างประหลาด จนไหมยังอดแปลกใจไม่ได้ แม่ วันนี้แม่ยิ้มตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ไหมแซวเบาๆขณะช่วยจัดดอกไม้ในศาลากลางเรือน คุณนายหัวเราะเสียงใสอย่างคนที่ได้วางภาระหนักในใจเสียที วันเวลาล่วงเลยฤดูฝนหอบเอาลมเย็นมาเยือนเชียงใหม่อีกครั้ง ไหมตั้งครรภ์เข้าสู่เดือนที่ 7 หน้าท้องกลมกลึงผิวพรรณเปล่งปลั่งจนใครๆต่างกล่าวว่านางอุ้มโชคอุ้มลาภ ในเวลาเดียวกัน นางบัวก็ถึงกำหนดคลอด เมื่อข่าวแจ้งว่าเธอคลอดอย่างปลอดภัย ทุกคนจึงพากันไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล รวมถึงหมื่นและไหมด้วย ในห้องพักฟื้นของโรงพยาบาลกลิ่นแป้งเด็กจางๆลอยคลุ้งผสมกลิ่นแดดอ่อนๆจากม่านหน้าต่าง ทารกตัวแดงงอมชมพูนอนหลับตาพริ้มอยู่ในอ้อมแขนของเจ้าระวีวัฒน์พ่อของเด็กและเพื่อนของหมื่น ใบหน้าเด็กน้อยจิ้มลิ้มน่ารักน่าชังจนไหมถึงกับมองตาค้าง เธอยกมือแตะหน้าท้องของตัวเองอย่างอ่อนโยน ดวงตาเป็นประกาย อีกไม่นาน ลูกแม่ก็คงจะลืมตาดูโลกเหมือนกัน แต่ภาพความอบอุ่นกลับถูกแทรกด้วยเสียงฝืดดอฟัดเบาๆจากข้างตัว แค่ขอลองอุ้มนิดเดียวทำเป็นหวง ทำอย่างกับคนอื่นเขาไม่มีลูก หมื่นบ่นเสียงลอดไรฟันปลายตาไปทางเจ้าระวีวัดอย่างหมั่นไส้ เจ้าระวีวัดได้ยินก็หัวเราะร่วน ยิ่งยื่นหน้ามาอุ้มลูกแนบอกแน่นขึ้นไปอีก เองก็รอมีของเองก่อนสิแล้วถึงตอนนั้นจะอุ้มยังไงใครจะห้าม หมื่นจึงยิ่งขบเคี้ยวเคี้ยวฟันหนัก รำพึงในใจว่า ถึงตาข้าเมื่อไหร่ อย่าหวังเลยว่าจะได้เข้าใกล้ลูกข้า ไหมที่เห็นทั้งสองหนุ่มทำท่าจะโต้กันด้วยสายตาอีกครั้ง ก็ถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย โอ๊ย พอทีเถอะข้าไม่ได้อุ้มวันนี้วันหน้าก็ได้อุ้มไม่ใช่หรือไง แต่ทั้งสองหนุ่มกลับทำเป็นไม่ได้ยิน ศึกสายเลือดของพ่อมือใหม่ เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง ขบวนเยี่ยมเยือนกลับจากโรงพยาบาลกันอย่างครึกครื้น สนั่นลั่นยิ่งกว่าตอนมาเสียอีก เสียงพูดคุยจอกแจ๊กกอจอแจแข่งกันไปคนละทิศ คนโน้นเล่าเรื่องเด็กเพิ่งคลอด คนนี้คุยเรื่องชื่อน่ารักบ้างหัวเราะบ้างแซวกันไปตามประสา หมื่นประคองไหมเมียรักที่ท้องแก่ได้7 เดือนเดินช้าช้าอยู่ท้ายขบวนมือหนึ่งจับแขนอีกมือหนึ่งรับน้ำหนักตัวเธอไว้แน่นราวกลัวจะหกล้ม แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดชะงักไอ้หมื่นเสียงแข็งกระด้างพุ่งมาอย่างไม่คาดฝันจากเสาเงียบๆข้างตึกโรงพยาบาลชายคนหนึ่งในสภาพรุงรังผมยาวหนวดเคราขึ้นเป็นกระจุกเสื้อผ้ายับย่นและดวงตาเต็มไปด้วยแวววสติหลุดลอย เขาโผล่ออกมาอย่างไม่ให้ซุ้มให้เสียงพร้อมชูปืนขึ้นเล็งตรงมาที่หมื่น ปลายกระบอกปืนสั่นระริกเป้าหมายชัดเจนแอละหมื่นกำลังยืนอยู่ในระยะหวังผลไหมเบิกตากว้างใจว่าวูบราวจะหลุดจากอก ฉากนี้เคยเขียนไว้ในนิยายตะวันกลับมายิงหมื่นจนเลือดท่วมโรงพยาบาล ความทรงจำหลอนเธอเสี้ยววินาทีแต่ไม่มีเวลาให้กรีดร้อง เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วราวสายฟ้าฟาดจู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนพุ่งตัวเข้ากระชากแขนมือปืน ปังเสียงปืนดังขึ้นกลางลานโรงพยาบาลเสียงกรีดร้องแตกกระเจิงร่างไหมชะงักก่อนจะทรุดลงในอ้อมแขนของหมื่น หมื่นร้องเรียกเมียด้วยเสียงที่ไม่เคยเปล่งออกมาด้วยความกลัวเท่านี้มาก่อนในชีวิตไหม พ่อเลี้ยงแสนคำกับพ่อพุทธไม่รอช้ากระโจนเข้าใส่มือปืนพื้นโรงพยาบาลกลายเป็นที่ปล้ำกันอุดรูต่อเสียงปืนกระเด็นตกพื้นพร้อมร่างชายผู้นั้นที่ถูกตรึงไว้กับพื้นอย่างสิ้นฤทธิ์ ส่วนไหมเธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดินหัวใจเต้นช้าลงเหมือนร่างกายรับรู้ว่าชีวิตกำลังจะดับสิ้น ฉันกำลังจะตายใช่ไหมเธอถามตัวเองเบาๆแต่เอ๊ะทำไมไม่เจ็บเลยเธอก้มมองอกตัวเองช้าๆด้วยมือที่สั่นระริก แล้วก็เห็นกระเป๋าผ้าผืนใหญ่ใบหนึ่งที่เธอกอดไว้กับอกกลางกระเป๋ามีรูกลมใหญ่ทะลุทะลวง และข้างในกระป๋องนมผงนำเข้าที่เธอตั้งใจจะเอาฝากนางบัวแต่ดันลืมให้เมื่อครู่ มันคือสิ่งเดียวที่รับกระสุนแทนเธอไว้ทั้งหมดหมื่นชายหนุ่มที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานักต่อนัก แต่วันนี้เขากลับหน้าซีดเป็นไก่ต้มยืนตัวแข็งราวรูปสลัก ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไปเร็วเสียจนเขาทำอะไรไม่ได้เลย ทำได้แค่กอดไหมแน่นแน่บอกแล้วหลุบตาลงมองใบหน้าของเธออย่างคนสิ้นหวัง แต่เมื่อเห็นว่าเธอยังหายใจอยู่ยังตอบคำพูดของเขาได้เขาก็โผล่เข้าโอบเธอแล้วปล่อยโฮออกมาราวเด็ก เสียงสะอื้นของชายตัวโตที่ผ่านชีวิตมามากกว่าคนวัยเดียวกัน10 เท่ากลับดังอย่างอ่อนแอที่สุดในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลนั้น ไหมกระพริบตาเบาๆมองสามีที่กำลังร้องไห้โงหัวไม่ขึ้นบนตักเธอ เธอเอื้อมมือมาแตะแก้มเขาเบเบแล้วได้แต่คิดในใจ มันควรเป็นฉันไหมที่ต้องร้องไห้เสียงเอะอะเบื้องหลังค่อยๆจางลงเมื่อเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวมือปืนได้สำเร็จ และเมื่อเปิดหน้ากากของชายผู้บ้าคลั่งออกสิ่งที่หลายคนคาดไว้ก็เป็นจริง ตะวันเขาถูกจับกดลงกับพื้นใบหน้าที่หล่อเหลาและดูไร้เดียงสาบัดนี้เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนผมเผ้ายุ่งเหยิงดวงตาลุกโชนอย่างคนสิ้นสติ ใครจะคิดว่าเด็กหนุ่มที่เคยเปล่งประกายจะกลายเป็นแบบนี้ไปได้เขาไปเจอกับอะไรมากันแน่ แต่ไม่ต้องสืบไหมก็พอจะเข้าใจในสมัยนี้หนี้สินสามารถสืบทอดได้เขาคงจะถูกบรรดาเจ้าหนี้ของนพคุณกดดันและรุ่มเร้าจนอยู่ไม่ได้ และใช่ตามพล็อตน้ำเน่าของตัวร้ายทุกคนนั่นคือโทษทุกคนโดยเฉพาะพระเอกยกเว้นโทษตัวเอง และผู้หญิงที่โผล่ออกมาผลักกระบอกปืนให้เปลี่ยนทิศ จนทำให้หมื่นรอดตายอย่างปาฏิหาริย์แต่ดันมาซวยทีไหมแทน ก็คือรำพึง หญิงสาวพล็อตให้เกิดมาเพื่อตามจองเวรไหมแบบไม่จบไม่สิ้น ไหมคิดว่าพล็อตคงจะพยายามให้ทุกอย่างมันจบที่ไหมตายหมื่นเลิกโกรธเคืองรำพึงเพราหล่อนได้โผล่มาช่วยเขาไว้สานต่อจนรักกัน อีพล็อตเวรหน่อยมโนเก่งเกินไปแล้ว และใช่ค่ะคุณผู้ฟังหลังเหตุการณ์นั้นรำพึงพยายามไปพบหมื่นหลายครั้ง เธอไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายแต่พูดด้วยเสียงเรียบและจริงใจ ฉันขอโทษแทนตะวัน ขอโทษแทนครอบครัวฉัน ที่ทำร้ายคุณ เธอยืนก้มหน้านิ่งมือประสานกันแน่นทั้งที่ใจเธอก็เจ็บไม่น้อย หมื่นไม่พูดอะไรเขามองเธอนิ่งอยู่นานใช่ไหมก็ยืนอยู่ด้วย และสุดท้ายเขาก็พยักหน้าเบเบแล้วเดินจากไปโดยประคองภรรยาของตนอย่างทนุถนอม รำพึงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเสียงฝีเท้าของหมื่นจางลงไปตามทางเดินของโรงพยาบาล แต่รำพึงไม่ใช่คนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเลย หลังจากนั้นหล่อนก็พยายามจะไปดักพบหมื่น แต่ปรากฏว่าคราวนี้พล็อตไม่ได้บีบบังคับหมื่นเหมือนคราวก่อนๆ อาจเป็นเพราไหมคลอดลูกแล้ว ใช่ ไหมคลอดหลังจากเหตุการณ์ดักยิงในโรงพยาบาลไม่ถึงเดือนเธอถือได้ว่าคลอดก่อนกำหนดเพราหลังจากเหตุการณ์นั้นท้องของเธอก็มีอาการปกติจากความวิตกกังวลและความตกใจ แต่ดีที่ลูกชายของเธอสมบูรณ์ดี และตาหมื่นก็หลงลูกหัวปักหัวปั๊มมาก และสิ่งที่ทำให้พล็อตวางมือจากนิยายเรื่องนี้โดยสมบูรณ์ นั้นเพราะเกิดเรื่องสำคัญบางอย่างขึ้น เรื่องที่ว่ามันเกิดจากรำพึง อีกนั่นแหละหญิงสาวผู้เคยมีศักดิ์เป็นศัตรูตัวฉกาจที่ตอนนี้ชีวิตก็พลิกผันไม่ต่างจากนิยายวรรณกรรมราคาตลาด ไม่รู้ไปไงมาไงสุดท้ายรำพึงก็ได้แต่งงานกับคำปันเลขาคนสนิทของพ่อเลี้ยงแสนคำ ชายวัย 45 พ่อไม่เมียตายมีลูกชายวัยมัธยม1คน เรื่องมันเริ่มจากนาตาชาสายสืบส่วนตัวของไหม แอบได้ยินมาว่าช่วงที่รำพึงไปรอหมื่นอยู่หน้าโรงไม้ แต่เมาพบเพราะตาหมื่นมัววุ่นวายกับการคลอดลูกของเธอ คำปันซึ่งเคยเป็นเพื่อนของพ่อรำพึง รู้สึกสงสารเธอที่ยืนเหงาเหงาอยู่ริมถนนทั้งฝนก็ยังตกหนัก จึงจอดรถถามไถ่และอาสาจะพาไปส่งที่โรงแรมด้วยเหตุผลว่ารถสองแถวมันหมดแล้ว ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ ไม่รู้ว่าระหว่างทางหรือระหว่างถึงโรงแรม มันมีจังหวะไหนที่ใจกับร่างมันไม่ฟังเหตุผลกัน คืนนั้น เหตุการณ์อาเซเดเฮจึงอุบัติขึ้นอย่างไม่มีใครทันตั้งตัว และปัญหาอยู่ตรงที่คำปันมีแฟนอยู่แล้ว เป็นแม่ไม้อีกคนที่กำลังคบหาดูใจและกำลังจะสู่ขอในอีกไม่กี่เดือน พอข่าวหลุดว่าคำปันไปสานสัมพันธ์กับรำพึงกลางโรงแรม แฟนตัวจริงก็ออกปะทะเดือดจนรำพึงไม่มีเวลาจะมาตามหมื่นอีก และสุดท้ายรำพึงที่ได้เปรียบจากความสาวและความสวย ก็สามารถทำให้คำปันตัดสินใจในที่สุด เธอได้แต่งกับคำปันอย่างไม่มีอุปสรรคใดๆอีก ไหมที่ได้ฟังเรื่องทั้งหมดถอนหายใจเฮือกใหญ่อีกรอบ เหนื่อยแทนพล็อตเลยเถอะ อุตส่าห์บีบคั้นจะเป็นจะตายสุดท้ายตาคำปันดันได้กับนางเอกเสียนี่ ขณะนั้นเอง โอ๊ย ไหม ช่วยผมด้วยแน่บุญมอสมันฉี่ใส่ผมอีกแล้ว เสียงร้องดังลั่นจากเรือนด้านในทำให้ไหมที่กำลังพับผ้าอยู่ต้องหัวเราะลั่น เสียงกรีดเสียงโวยของสามีเธอไม่ต่างอะไรจากแม่บ้านมือใหม่เจอเด็กทารกอาละวาด สมน้ำหน้าตั้งชื่อลูกมาได้ว่าบุญมาไหมพยายามต่อสู้แทบตายเพื่อชื่อของลูกเธอ จะชื่อภูผานาทีหรือสายลมเธอจะไม่แย้งสักคำนี้มาตั้งชื่อลูกเธอว่าบุญมาเฉยชะมัด เธอเดินไปชะโงกดูเห็นหมื่นกำลังนั่งคุกเข่าอยู่หน้าเปลนอนของลูกชาย ผ้าขาวพาดไหล่มือหนึ่งจับขาลูกชายไว้อีกมือค้างตรงกลางอากาศ ที่หน้าอกเสื้อนอนของหมื่นเปียกชุ่มเป็นวงใหญ่ลูกชายตัวน้อยของเขาเพิ่งจะส่งน้ำอุ่นใส่พ่อแบบไม่เตือนล่วงหน้า สมน้ำหน้าไหมพูดพลางหัวเราะอย่างสะใจหมื่นหันมาค้อนตาเขียวใส่ภรรยาแล้วหันกลับไปจัดการกับลูกน้อยอย่างไม่ยอมแพ้ ไอ้ลูกชาย เจ้าโตมาอย่าอายพ่อเรื่องนี้เชียวนะ ว่าแล้วเขาก็เอานิ้วเขี่ยเบาๆที่ช้างน้อยของลูกก่อนจะพูดกับเสียงต่ำๆชวนทะเลนว่า โตไปต้องภูมิใจในตัวเองจะได้หาคนงามอย่างแม่เองได้สักคน พอพูดเสร็จเขาก็หันมายิ้มทะเลนให้แม่หญิงสาวที่ฟังอยู่ถึงกับอยากจะคว้างผ้าอ้อมใส่หน้าเขาสักที ตาบ้าหมื่น แค่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกยังจะมีอารมณ์ทะลึ่งได้อีกนะ เธอส่ายหน้าถอนใจ อย่างเหนื่อยใจแต่ก็หัวเราะไม่ได้ ตั้งแต่ลูกชายอายุครบ3 เดือนหมื่นก็มาวอแวเธอแทบทุกวัน ไม่ใช่แค่มาเล่นกับลูกแต่มักพูดเรื่องอยากมีลูกสาว เจ้าระวีวัฒน์มีลูกสาวน่ารักผมก็อยากได้มั่ง เขาพูดบ่อยจนไม่อยากย้ายไปนอนเรือนเล็ก เขาพูดไปก็ลูบพุงตัวเองไปบอกว่าจะทำงานหนักจะหาเงินจะตั้งชื่อไว้แล้วว่า เดือนฉาย หรือไม่ก็คำแพง ไหมได้ยินกี่ทีก็กรอกตาถอนหายใจแต่ละชื่อนี่ไม่รู้เอาสมองส่วนไหนคิด แต่ใครใช้ให้นิยายเรื่องนี้มัน 18 บวก เพราะพอตาหมื่นอยากมีลูกสาวไหมก็ต้องกลับมารับศึกหนักจนตอนนี้เธอเองเหมือนจะปรับตัวได้ให้ความร่วมมืออย่างเต็มใจไปเสียทุกที พอมีพระเอกหื่นกามเป็นตัวเดินเรื่องเธอซึ่งจับพลัดจับผอลูมาเป็นนางเอก ก็เลยกลายเป็นคู่ซ้อมประจำและแน่นอนว่าไม่ใช่คู่ซ้อมบทละครแต่เป็นคู่ซ้อมเตียงมากกว่า เอาเถอะไหมก็เลิกบ่นไปนานแล้วเธอแค่หวังว่าจะไม่ต้องหลงเข้าไปเป็นตัวร้ายหรือตัวประกอบในนิยายเรื่องไหนอีก เธอเคยบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าฉันน่ะไม่ค่อยสู้คน จบบริบูรณ์ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบค่ะ